วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร วิดีทัศน์เบื้องหลังการจัดแสดงโขนรอบปฐมทัศน์และทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารซึ่งรามเกียรติ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยตอนพระจักราวตารเป็นตอนที่แสดงกฤษฎาภินิหารของพระจักราหรือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระรามเพื่อปราบปรามฝ่ายอธรรมเปรียบประดุจพระนารายณ์หรือพระจักราเป็นต้นราชวงศ์จักรีที่ปกครองบ้านเมืองให้มีความสงบสุขร่มเย็นทรงเสียสละเพื่อผดุงชาติบ้านเมืองดับยุคเข็นนำชาติไทยให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับตอนพระจักราวตารแบ่งเป็นสององค์ องค์ที่หนึ่งประกอบด้วยสี่ฉากได้แก่ นารายณ์บรรทมศิลป์ กฤษฎาภินิหารพระรามา สมณขาก่อศึกและพัดพราก ส่วนองค์ที่สองประกอบด้วยสี่ฉากได้แก่ทศกัณฐ์รบสดายุ พระรามได้พล สงครามและเฉลิมพระเกียรติพระจักราวตาร พระจักราวตารดำเนินเรื่องเริ่มจากพระอินทร์และเหล่าเทพนิกรพากันไปอัญเชิญพระนารายณ์ขณะประทับเหนือพญาอนันตนาคราชในเกษียรสมุทรให้อวตารเพื่อปราบยุคเข็น พระนารายณ์เป็นพระราม เทพพาหนะและเทพอาวุธเป็นพระอนุชา พระลักษมีพระชายาเป็นนางสีดา ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งการต่อสู้รบพุ่งกับฝ่ายอธรรมคือทศกัณฐ์และญาติวงศ์จากนั้นได้ผูกเรื่องตัดตอนตั้งแต่พระรามเสด็จไปยกศรที่นครมิถิลาได้นางสีดาเป็นมเหสีและดำเนินเรื่องตั้งแต่นางสมณขาคณิษฐาของทศกัณฐ์ได้เข้ามาฟ้องและยุยงจนเกิดสงครามขณะอยู่ในป่าทศกัณฐ์ใช้ให้มารีดแปลงกายเป็นกวางทองมาลวงล่อพระรามออกติดตามกวางทองทศกัณฐ์แปลงเป็นพระสุธรรมฤาษีลอบเข้ามาลักนางสีดาพาขึ้นราชรถพบกับนกสดายุที่ขวางทางทศกัณฐ์ได้พานางสีดาไปไว้ในอุทยานท้ายกรุงลงกาเป็นเหตุให้เกิดสงครามระหว่างกองทัพพระรามและทศกัณฐ์ เมื่อทอดพระเนตรการแสดงจบแล้วพระราชทานช่อดอกไม้แก่ผู้แทนผู้เชี่ยวชาญผู้แทนครูฝึกซ้อมการแสดงผู้แทนฝ่ายศิลป์ฉากและอุปกรณ์การแสดงรวมทั้งผู้แทนนักแสดง ทั้งนี้นับเป็นเวลาเกือบสองทศวรรษที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดการแสดงโขนเพื่อการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงดงามของศิลปะดั้งเดิมของไทยหลากหลายแขนงทั้งการแสดงที่วิจิตรงดงามโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์การบรรเลงดนตรีและขับร้องเพลงไทยความวิจิตรของเครื่องแต่งกายอันประณีตและฉากการแสดงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนทุกมิติ อันเป็นการธำรงนาฏศิลป์ที่ทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดคงอยู่ต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสามารถรับชมการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักราวตาร ซึ่งกำหนดจัดการแสดงระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย